สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้กับวันที่สิบสี่แล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว ที่มาตามแนวทาง ของเซียนไชยวานเนาะครับท่านผู้ชมของเซียนไชยวาน เอฟ ซี ถามมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ถามมาหลายของเซียนไชยวาน กะบ่ได้สัมภาษณ์ เซียนไชยวานเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นไปทำงานหลายเดือนแล้ว เพิ่นตะกะส่งตัวมีแต่ตัวเลขมาให้ เพิ่นส่งแต่ตัวเลขมาให้กะ บ่ได้ทายบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าได้ตัวเลขมาเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนไชยวาน ก็มาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง แนวทางของเซียนไชยวานตามมากระจัดตะขัดกระพานได้ ส่วนบนเพิ่นก็ให้มา บน บน วิ่งบน วิ่งบนเพิ่นให้ สี่ ห้า ส่วนเลขวิ่ง บนเพิ่นให้สี่กับห้า เพิ่นให้เน้นที่สี่ พอเซียนไชยวานบนวิ่งสี่กับห้าเน้นที่สี่ได้พี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่บน สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า อันนี้คือหลักสี่เนาะพี่น้องหลักสี่ พอเซียนไชยวานมันก็ให้สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้า ส่วน หลักห้า ศูนย์ห้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด อันนี้เขียนตามตามพ่อเพิ่นบอกเนาะครับท่านผู้ชมตามพ่อเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ก็เพราะว่าเลขพ่อเพิ่นบ่ได้ปักหลักก็คือไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือไปกลับ ให้หกคู่หกหาง ก็ให้เน้นที่ติด เน้นติดสี่ได้พี่น้อง บนวิ่งสี่ กับห้าเน้นที่สี่ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสี่กับ สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้า ส่วนติดห้านี่ก็คือเป็นตัวกันตัวร่อง ศูนย์ห้าห้าเก้าห้าเจ็ด ส่วนเลข ล่างล่าง ส่วนเลขล่าง ล่างวิ่ง ล่างเพิ่นให้วิ่งสามนะพี่น้องล่างวิ่งสาม ล่างวิ่งที่สาม ส่วนจับคู่ ห้าสาม เจ็ดสาม เก้าสาม สามคู่สามหางบ่มีตัวเน้นได้พี่น้อง บ่มีตัวเน้น เลขสามคู่ ส่วนล่างล่างวิ่งสาม ห้าสามเจ็ดสามเก้าสาม เลข เลขไม่มาด้วยกัน เลขไม่มาด้วยกัน เลขไม่มาด้วยกันกับคิมี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้าอันนี้คือเลขว่ามานับกันเด้อพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าเลขไม่มาด้วยกัน เลขว่ามานับกันที่มีศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ เลขไม่มาด้วยกันที่นี่ เลข มาเลขที่มาด้วยกัน เขียนว่าตัวเลขง่ายๆพี่น้อง เลข ตัวหนังสือบ่งามก็เป็นอย่างพี่น้องเขาแต่ว่า เลข เลข เขียนผิดเลยพี่น้องเลขมา เลขมาด้วยกันคิมี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้เลขเจ็ดไหม เลขเจ็ดได้พี่น้อง อืม พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้แอดขีดทวนอีกรอบ ของเซียนไชยวาน มาแล้วโค้งสุดท้ายพี่น้อง บนวิ่งสี่กับห้าเน้นที่สี่ ส่วนจับคู่ก็ได้หกคู่ ส่วนหลักสี่กับสี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้า ส่วนหลักห้ากับศูนย์ห้าห้าเก้าห้าเจ็ด ก็เน้นติดสี่ สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้า ติดห้าเป็นตัวกันตัวร่อง ส่วนล่างกับล่างวิ่งสามจับคู่กับมีหาสามหาเจ็ดเอ้ย ห้าสาม ห้าสามเจ็ดสามเก้าสามพี่น้อง ก็จะลืมกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ พอเพิ่นว่ากลับตัวน้ำแน่เพิ่นว่า เลขไม่มาด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ FC ที่ถามมาหลายเลขไม่มาด้วยกันนี่ FC ถาหลาย เลขของพ่อเพิ่นเลขบ่มานำกันนี่แม่นบ่ยังบ่เคยมานำกันจักเทียนี่ เลขไม่มาด้วยกันศูนย์หนึ่ง สองแปดเก้า เนาะพี่น้อง คือยังว่าศูนย์สอง คือว่าเลขศูนย์สองศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่ หรือว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่ได้อพี่น้อง เลขมันสิบ่มานำกันเลขบ่หนาลงทุนเนาะพี่น้องเนาะบอกง่ายๆเอานี่ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า อันนี้เลขที่มาด้วยกันพี่น้อง อันนี้บ่แม่นได้อพี่น้องเขียนเขียนผิด มันก็สิมีสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่แหละพี่น้องนี่สามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ คือพี่น้องจับ สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามสี่ก็ได้นี่ แต่ว่าเจ็ดสามพอมันจับให้แล้วนี่ นี่แหละ เลขมาด้วยกันนี่พี่น้องอันนี้ไม่มาด้วยกันอันนี้มาด้วยกัน แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน ก็ยังพอมีเวลาอยู่สองมือเนาะพี่น้องเนาะพอได้ไปหาจับจองลอตเตอรี่พอได้ไปหาลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหก ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสุผู้สุคน เอาขอบุญขอบคุณ พ่อเซียนไชยวานในหลายที่แบ่งปันแนวทาง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม